สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้า สวัสดี เอฟ ซี ที่รักทุกท่านนะครับ เย็นวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองห้าหกเจ็ด นะครับ ก็เพิ่งว่างนะครับ เพิ่งว่าง เพิ่งได้ออกมาทำคลิปนะครับ ก็วันนี้ติดลูกค้าเยอะมากๆนะครับ <laughs> ลูกค้าเข้ามาเยอะนะครับ ก็ติดจองกันไปหลายรายการเลยนะครับ เป็น เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับ เอฟ ซี หลายๆท่านเข้ามานะครับ อุดหนุนกันไปนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ วันนี้ปิดจองไปทั้งหมด ห้า คันนะครับ แล้วก็ลูกค้าจองปากนะ <laughs> จองปากคือคุยไว้ว่าจะมาเอานะครับ อีกสามท่านนะครับสรุปแล้วถ้าทั้งรับจองปากทั้งจองและมัดจำเงินนะครับ รวมๆก็แปดท่านนะครับ แต่ว่าที่สำคัญคือลูกค้าที่มัดจำแล้วนะครับมัดจำแล้วเลือกรถแล้วนะครับห้าท่านนะครับ เป็นคูโบต้า เอ็ม ยู ห้าเจ็ด นะครับลูกค้าหนองบัวลำพูนะครับ วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด เอ นะครับ ลูกค้า มุกดาหารนะครับ แล้วก็ วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด เอ นะครับ ลูกค้านครพนมนะครับถือว่าเยี่ยมมากๆเลย สามท่านแล้ว ท่านที่สี่นะครับ เป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ลูกค้านครสวรรค์นะครับ โอ้ยดีใจมากๆเลย นครสวรรค์ก็มา <laughs> แล้วก็อีกท่านนะครับ เป็นคูโบต้า เอ็ม ยู สี่เก้า ครับ เป็นลูกค้าท่านสุดท้ายนะครับ ที่เลือกรถแล้วก็ทำการมัดจำนะครับ เกือบจ่ายสดเลย <laughs> พี่จริงพกมาเยอะเลยนะครับ จะจ่ายสดไว้เลย แต่ก็เกรงใจเสียอ้วน <laughs> ไม่รู้เกรงใจอะไร จ่ายหมดเสียอ้วนก็รับก็ไม่ต้องเกรงใจนะครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี หนองบัวลำพูครับ จริงใจมากๆเลยนะครับ มาหอบเงินสดๆมาด้วยนะครับ ก็มัดจำไว้ หนึ่งแสน บาทนะครับ ถือว่ามัดจำเยอะมากๆนะครับ เป็น เอฟ ซี อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ ห้าท่านนะครับ ที่ควักเงินมัดจำคนละหมื่นสองหมื่นแล้วก็ หนึ่งแสน บาทนะครับ รถสวยๆจะทำการตรวจเช็คให้จัดส่งให้นะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ช่วงนี้ก็ถือว่า ขายดีมากมากๆนะครับ ไม่ใช่มากธรรมดาครับ มากแล้วก็มากๆด้วยนะครับ เอฟ ซี เข้ามา ซื้อกันเยอะนะครับ มาแล้วไม่ค่อยผิดหวังนะครับ มาแล้วก็อุดหนุนกันไปครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ให้ความสำคัญนะครับ ที่อยากได้รถของดีเยี่ยมแทรกเตอร์ไปใช้งานกันนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ สามวันยอดรวม ห้า หก สาม ห้า หก สาม สิบสี่ คัน ถือว่าเยอะนะครับ ถือว่าเยอะนะครับ เราเปิดร้านมานะครับ ขายได้ยอด สามวัน สิบสี่ คัน ก็ถือว่าเยอะนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณลูกค้า ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ ที่ไว้วางใจนะครับ เวลาเก็บ เงินไว้ในกระเป๋าเห็นน้ำมานะครับ เห็นฝนตกเยอะๆเห็นฝนตกเยอะๆ ก็ไม่รู้จะไปทำอะไร <laughs> ก็มาซื้อให้นะครับ ก็ถือว่าขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณมากๆ ก็ที่มาซื้อกันคนละคันสองคัน <laughs> ก็ถือว่าดีใจนะครับ สนใจรถแทรกเตอร์สวยๆนะครับ ช่วงนี้ก็จัดโปรเหมือนเดิมนะครับ ขายสิบกว่าคันแล้ว พอหรือยังเสียอ้วนยังไม่พอนะครับ ลูกค้ามาซื้อนะครับ ก็ยังอยากขายอยู่นะครับ ยังอยากได้รุ่นไหนยังสอบถามได้อยู่นะครับ อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ นะครับ ก็ยังเป็นโปรเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือปรับราคาลงอีกนะครับ เพิ่มเติมคือปรับราคาลงอีกนะครับ เอฟ ซี อยากได้ลูกค้าอยากได้นะครับ มีส่วนลดพิเศษนะครับ พิเศษซุปเปอร์พิเศษ พิเศษสุดๆนะครับ อ่า พิเศษสุดๆนะครับ ก็ ลดให้อีกนะครับ ลดให้ยังไงนะครับ ก็มีรถที่จัดโปรเพิ่มเติมนะครับ ราคา สามแสน ต้นๆนะครับ อีก สามสี่ คันนะครับ ปกติคำว่า สามแสน ต้นๆของเสียอ้วนจะไม่ค่อยมีนะครับ มีน้อยนะครับ มีแค่คันหนึ่งสองคัน ถ้าเพิ่มเติมเข้ามาอีก สามสี่ คัน ก็ถือว่าราคา สามแสน ต้นนะเยอะนะครับ อ่า เป็นรถที่ตรวจเช็คให้เรียบร้อย มีรับประกันให้ด้วยนะครับ อ่า สามแสนกลางๆ สามแสนปลายๆนะครับ รวมแล้วประมาณ อ่า ก็ สามสิบ คันนะครับ อ่า อี เอฟ สามเก้า นะครับ สามเก้า สามเก้า เรามีอยู่ทั้งหมด สาม คันนะครับ สาม คันนะครับ เอฟ ซี อยากได้นะครับ มี สาม คันนะครับ สองแสนเก้าหมื่น บาท สอง คัน สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท หนึ่ง คันนะครับ ดาวเริ่มต้นที่ ศูนย์ บาทนะครับ อ่า แล้วก็ อ่า คูโบต้า มีเยอะเลยนะครับ จอห์นเดียก็ มี หกสิบห้า แรงเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ อ่า อันนี้ก็จอดเข้าไปในร่มเยอะเลยนะครับ คัดออกไป สิบ กว่าคันก็ถือว่าโล่งเยอะเลยรถ ตอนนี้เหลือสต็อกอยู่ประมาณ แปดสิบ กว่าคันนะครับ แปดสิบ กว่าคันนะครับ แมคโครก็ได้เข้าร่มแล้วนะครับ <laughs> จอดไว้ในร่มแล้วนะครับ พอดีช่วงนี้ถือว่าขายได้นะครับ พยายามเคลียร์รถเข้าร่มไว้นะครับ มันเป็นช่วงหน้าฝนนะครับ ไม่อยากให้รถตากฝนนานนะครับ ลูกค้ามาจองก็ คันไหนที่ยังไม่ได้ขายก็พยายามเอาเข้าร่มไว้นะครับ อ่า เอฟ ซี สนใจรุ่นไหนครับ อยากได้รุ่นไหนก็โทรหาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับ แทรกเตอร์มือสองครับ เยอะที่สุดในจังหวัดเลยครับ เครื่องอัดฟางนะครับ สองแสนห้าหมื่น บาทนะครับ เอฟ ซี จังหวัดไหน ลูกค้าจังหวัดไหนอยากให้ไปส่งนะครับ ส่งได้นะครับ มีอ่า สองตัวนะครับ แมคโครมีหนึ่งคัน อ่า สี่สิบแรงครับ ตอนนี้เหลืออยู่ สิบ กว่าคันนะครับ เหลือ สิบ กว่าคันนะครับ จัดโปรนะครับ ทำราคาพิเศษให้ทุกคันนะครับ สี่แสน อ่า สามแสนเก้า สี่แสนต้นๆนะครับ อ่า แล้วก็มีคันบนคันนี้นะครับ ที่ราคาพิเศษมากๆนะครับ อ่า เสี่ยอ้วนว่าสภาพค่อนข้างดีเลยนะครับ อยู่ที่ สามแสนสามหมื่น บาทนะครับ สามแสนสามหมื่น บาทนะครับ เป็น อ่า สี่สิบ แรงที่สภาพค่อนข้างดี แล้วราคาเป็นมิตรนะครับ สามแสนสามหมื่น บาทนะครับ อ่าแล้วก็ อยากได้คันไหนโทรมานะครับ อยากได้คันไหนโทรมา <laughs> อ่าอันนี้เป็น สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับอ่าที่เสี่ยอ้วนทำราคาได้ดีมากๆเลย อ่าคันนี้อยู่ที่เดี๋ยวนะครับดูขอดูราคาก่อน สามแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ เป็นตัว เอส พี ด้วย สามแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ อ่าสภาพก็ถือว่าสวยทุกคันนะครับอ่าศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับโซลียี่สิบหกแรงมีหนึ่งคันนะครับ ใครที่หามเสียอ้วนอยู่ ใครที่อยากได้นะครับ คันนี้ขายอยู่ที่แสนเจ็ดหมื่นบาทนะครับแสนเจ็ดหมื่นบาทนะครับ มีด้านหน้านะครับ มีโครงการอ้อย มีโรตารี่นะครับ อ่ะ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณลูกค้าที่มาจองรถกันนะครับ อ่ะ เดินดูไปมุมนี้หน่อย <laughs> รถที่ลูกค้าจองไว้มุมนี้นะครับ ก็หลายคันเลยนะครับ อ่า เป็น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เป็น อ่า ห้าสิบเอ็ด แรง เป็น New Holland นะครับ อ่า หลายคันก็เตรียมเสร็จเรียบร้อย บางคันก็เอาเข้าไปในอู่ครับกำลังตรวจเช็คอยู่นะครับ เป็น อ่า ยันมาห้าสิบเอ็ด แรง อ่า คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ เป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ อ่ะ ก็ขอบคุณลูกค้า ขอบคุณ เอฟ ซี ที่จองกันนะครับ อ่า เดี๋ยวได้เลิกนะครับ ก็จะส่งตามคิวนะครับ อ่ะ วันนี้ก็จบคลิปแค่นี้นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนกันนะครับ รวยๆ เฮงๆ มีเงินล้มไม้ล้มมือ มาซื้อรถกันคนละคันสองคันนะครับ อ่า แล้วก็อย่าลืมนะครับ ทำยังไงจะได้รถ <laughs> เงินในกระเป๋ามี อ่า พร้อมๆมีนะครับ อ่า แต่ว่า อ่า เจ้านายยังไม่อนุมัติ <laughs> อ่า ก็ อ่า มีวิธีเดียวนะครับ เปิดคลิปบ่อยๆนะครับ เปิดคลิปบ่อยๆนะครับ เปิดคลิปเสียงดังๆนะครับ อ่า เดี๋ยวเจ้านายก็อนุมัติเองนะครับ อ่ะ ลองดูนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณลูกค้านะครับ รวยๆเฮงๆนะครับ สวัสดีครับ